หลวงพ่อครับ ตอนนี้ผมสะกดคำว่าศึกไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นแล้วครับ โอ้ มีแต่จะตั้งใจศึกษาธรรม ให้ละเอียดลึกซึ้ง เปลี่ยนจากสอเสือเป็นสอคอเนาะ โอ้ดีจังเนอะ ทำไงนะ ทั้งกองพันจะสะกดคำนี้ไม่เป็นบ้าง ก็ขอแค่ ไปเป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงสามเณร ล้าน รูปเนาะ ล้านองค์นั่นน่ะ ปีเนี่ย 2559 เนี่ย คือเราอยู่อย่างมีความสุขความบริสุทธิ์ไปวันต่อวันวันต่อวัน เรื่อยๆแล้วก็ช่วยเรื่อยๆไปในใจช่วยกันประคับประคองตัวเราประคองหมู่ประคองทีม ไปเป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงไปเอาบุญพิเศษกันตรงนั้น ถ้าใครไม่ติดภารกิจทางโลกจริงๆเนี่ยจ๊ะ อยากให้ไปเอาบุญใหญ่ตรงนั้น อยากให้เห็นภาพสามเณรล้านเนี่ย มาบวช นี่นะจ๊ะ และเห็นตัวเราได้เป็นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงดูแล สามเณรผู้มีบุญนั้น และมองให้ไกลถึงการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่โลกนี้ตลอดไปเชื่อมยุคพระศรีอริยะ นี่เนาะ นี่จ้ะเราต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจากยุคนี้ ไปเชื่อมยุคของพระศรีอริยะเมตไตรนี่เนาะ ปกติแล้ว พระศาสนาจะเสื่อมหายไปใช่ไหมจ๊ะแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อย่างนั้น แต่เราประคองไปสิถึงตรงนั้นเนาะ แล้วก็ได้เชื่อมท่านตรงนั้น แค่เชื่อมตอนที่ท่านลงมาบังเกิดขึ้นแล้วก็เอาละ ก็ยังดีนะ ท่านมาบังเกิดแล้วเนาะ แม้จะยังไม่ได้ตรัสรู้ธรรมก็ตามนะเชื่อมตรงนั้นนะ ปลื้มไหมอย่างนี้ปลื้มนะโอ้หรือส่งต่อไปถึงตอนช่วงท่านออกบวช ยิ่งปลื้มไหม ปลื้มเลยนี่จ้ะ นี่ส่งต่อไปเลยอย่างนี้ คุณแม่ใหญ่ก็ ตั้งใจอย่างเงี้ยเนาะ อย่าถือสากันนะ บางทีเนี่ยยังนึกจะจัดบวชโครงการนะ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ธรรมทายาทพระเจ้าจักรพรรดิเนาะ คือท่านก็เกิดอยู่ทั้งจักรวาลต่างๆมีเยอะแยะนะตลอดแสนโกฏิจักรวาลนันจักรวาล ท่านก็มีรัตนเจ็ดอยู่แล้วเนาะ เนาะ พอยุคหน้า พระเจ้าจักรพรรดิพระองค์หนึ่งก็จะมาบวชกับพระศรีอริยะใช่ไหมจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ พระเจ้าสังขะ บรมจักรพรรดิยังมาบวช ในยุคหน้านี่ เพราะว่าการที่พระเจ้าจักรพรรดิออกบวชนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่จะออกบวชทำไมทีละท่าน นี่เนาะ ทีละพระองค์ทีละพระองค์เนี่ย มันละเมื่อไหร่จะครบแสนโกฏิจักรวาลนั้นจักรวาล เดี๋ยวจะถือสาคุณผู้ใหญ่นะ อันนี้แค่ลำพึงนะ ลำพึงเดี๋ยวโกรเขาเปลี่ยนช่อง อ๋อเหรอ นี่ไงจะได้จัดโครงงานนะ บวชธรรมทายาท พระธรรมทายาทรุ่นพระเจ้าจักรพรรดิเนะ เพราะท่านมีรัตนเจตมีจักรแก้วอยู่แล้วเนะนี่เนะ เคยพาบริวารนั่งจักรแก้วไปตามทวีปต่างๆจะไปแอวแค่นั้นทำไม นี่เนะซิ่งมาเลยเนะโอ้ ด้วยจักรแก้วนะออกบวช นี่พาบริวารมาเนะ มาบวชเลยจัดรุ่นนี้รุ่นพิเศษเนะ อย่าถือสาเนะ เดี๋ยวนี้ก็ครูผู้ใหญ่ไอ้ชัก ดีขึ้นไปเรื่อย <laughs> อ้าว ก็มีอยู่แล้วนะ แค่เนาะ เราเชิญชวน ดีไหม <laughs> ว่าครับต่อไปผมจะเป็นพระมหาเปลี่ยนธรรม สาธุ ผมจะบวชอย่างมีคุณค่า แบบวันต่อวัน สาธุจ้าถูกต้องเลยลูกวันต่อวันก็ต้องให้มีความสุข ในการเป็นพระมีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ แค่นี้ง่ายๆและย่อแล้วจ้ะ มีความสุขความบริสุทธิ์ แค่นี้ ละชั่วไปทุกวัน สั่งสมความดีทุกวันทำใจใสๆง่ายๆง่ายไหม นี่อาจารย์ตามพระธรรมวินัย ก็แค่นี้เองง่ายๆ หรือวันต่อวัน สั้นๆคือเราเอาใจอยู่ตรงกลาง ให้ตรงกลางกายเรากลวงโล่งเป็นทางผุดผ่าน ขององค์พระภายใน นี่นะ ทีละองค์ผุดขึ้นทีละองค์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ดีไหมจ๊ะ นี่นะ